ครับผม เจอกันวันนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละครับ กลับมาที่ พี ซี สองร้อยขีดหก ของป๋าตัวนี้นะครับ ตัวที่มาดูครั้งก่อน อยู่ในขั้นตอน ปั๊มไฮดรอลิกก็ส่งไปโน่นแล้วครับ ช่างธงหลักสี่จัดการมาให้ เพราะว่า ทีมงานค่ายสอสังหารนี่ พละกำลัง
มือเปลี่ยนนี้
<laughs> ทีมงานลดน้อยถอยลง อ่าลูกหลานก็ออกไปทำกันเองทั้งหมดนะครับเหลือแต่พ่อใหญ่กันนั่นนะครับ ให้อาศัยช่างธงหลักสี่จัดการมาให้ครับ บริหารก็อยู่ในขั้นตอนติดตั้ง นะครับหัวหน้าปัง เติมของเหลว ถังโซล่าไฮดรอลิกแล้วก็ทำการต่อสายนะครับ โอ้ฝนก็มาอีกแล้วครับพุ่นนะ ย่านมันนี่ฮอดไซลงมานี่ พัดลื่นๆมาแล้วครับอยู่ที่ศรีสะเกษครับตอนนี้ ออกจากตัวเมืองมาสักยี่สิบกิโลนี่แหละครับจังหวัดศรีสะเกษ ฝนตกคักๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะแหล่เอ็นเอ็นมาแล้ว อ่า เดี๋ยวก็รายงานสถานการณ์วันนี้ก่อนนะครับ ให้ช่างธงไปเช็คดูว่าเนื่องจากว่ามาวัดไปเจอครั้งก่อนนี่ครับลูกในนี่ค้าง
สั่นไปเฮ็ดก็ได้เดี๋ยวผมเจอแผงโซล่า
พอถามประวัติ เยอะๆก็เห็นป๋าบอกว่าก่อนซื้อรถตกน้ำด้วยนะครับเนี่ย ตกน้ำแล้วซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้ทำงานเลยครับ อาการก็คือค้าง ทำงานไปครึ่งชั่วโมงไฮดรอลิกค้างนะครับ
กะละมัง
ตอนนี้พอดีป๋าอยากให้เอาปั๊มไปเช็คก่อนนะฮะก็เลยต้องส่งปั๊มไปที่ให้ช่างธงเช็คดูความเรียบร้อย เช็คปั๊มเสร็จก็จะได้มาไล่ระบบไฮดรอลิกตรงโน้นแหละครับแผง control ต่างๆนานา เออเนี่ยนี่ solenoid ต่างๆว่ามีอุปกรณ์ไหนที่ทำให้ไฮดรอลิกค้างได้บ้าง ครับเดี๋ยวไล่ไปทีละจุดละจุดเนาะ แต่ปั๊มก็เห็นช่างธงบอกว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไส้อะไรมามากมาย มีการปรับหน้าแลบอะไรต่างๆนานานะครับมา แล้วก็มี control มือซีกซ้ายนี่แหละครับ ดูดิยี่ห้ออะไรมาเนี่ย บี เอ ไอ L E T นะครับ พี ซี สองร้อยทับหก Pilot Valve อ่า โอเคครับขอบคุณช่างธงนี้ก็จัดหามาให้เรียบร้อย ผู้บริหารก็จะได้ทำการติดตั้งให้นะฮะ อยู่ขั้นตอนติดตั้งนะครับฝนกันที่มากครับพี่น้องเอ้ย <laughs> ชาติเฮ็ดหยังบ่ทันได้ดอกมื้อนี้ โอ้ยมาละฝนฝน ว่าได้ก็สิมื้ออื่นพุ่นละจังสิมา ทำการไล่ใหม่อีกรอบนึง และอาการที่สองก็คือพอวัดครั้งแรกนะครับ pressure ขึ้น ห้าพันห้าร้อย พี เอส ไอ แล้วก็ตกลงมาที่ศูนย์นะครับ นี่ของตัวเดินทั้งสองข้างนะฮะ นี่คือปัญหาเบื้องต้นที่มีตอนนี้ สามอย่างนะครับ หลังจากที่มาเช็คครั้งก่อน หนึ่ง ปั๊มระบบไฮดรอลิกค้าง ทำงานไปครึ่งชั่วโมง pressure standby ขึ้น สองพันห้าร้อย พี เอส ไอ สอง ตัวเดินนี่ครับ หายเวลา อัด pressure ดู ห้าพันห้าร้อย ตกวูบลงมาที่ศูนย์ครับ อุปกรณ์ตัวอื่นไม่มีปัญหาแล้วก็สัญญาณของสวิงนะครับ สายขวา สัญญาณ pilot ไม่ได้กับเพื่อนนะครับ วันก่อนตั้งไว้ที่ แปดร้อย ของสวิงเหลือ สองร้อย นะครับ ก็เลยเอาป๋าซื้อใหม่เลยดีกว่า ป๋าก็เลยให้ช่างธงจัดมาให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะพัก อี พี นี้ไว้ก่อนนะครับแล้วจะติดตั้งในทั้งหมดก่อนเรียบร้อยแล้วพรุ่ง นี้จะทำการติดเครื่องดูนะฮะ แล้วเป็นยังไงเราก็จะรายงานอีกทีหนึ่งขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมา เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ ว่า สามสี่ หัวข้อนี้ เกิดจากอะไรครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งครับผม